ครับสวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาอุดต่อกันนะครับ ต่อที่เราเจอไว้สองมือก่อนครับ มื้อนี้จะอุดนะครับ ถ้าอุดบ่ได้กะบ่เผานะครับ อุดบ่ได้คือเบาเลยนะครับ มื้อหน้าจังมาอุดใหม่นะครับ ไปเบิ่งกันเลยครับเราจะใส่วิธีอุดจังไดครับ ฟังต่อเขานะครับนี่ สงสัยแม่เขาเบิดแล้วนะครับ แม่เขาหั่งเบิดแล้วครับ แต่ว่าปากหูเขาอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ ฝั่งซ้ายมือเขาครับ ถ้าฝั่งซ้ายมือเขาเบิดถึงนะครับนี่ เดี๋ยวหาวิธีก่อนนะครับ อู้เมื่อกี้เขาติ่งป้าหยานะครับนี่ แม่ออกมาเต็มเลยครับ เดี๋ยวรอเขาเขาหั่งเบิดก่อนนะครับ ถึงเขาไปอุดครับ รอลุ้นน้ำกันครับจะได้บ่ได้ครับ เห็นบ่ครับแม่ออกมาเต็มเลยนะครับ เมื่อกี้บ่มีแม่นะครับเมื่อกี้นี่ครับ เขาติ่งป้าหยาแขกบัดเดียวครับ แม่เต็มเลย รอลุ้นน้ำกันครับ จะได้บ่ได้ครับ ครับเดี๋ยวจะต่อไม้อุดเอานะครับ เขาใกล้หั่งบ่ได้ครับ สำลีใส่น้ำมันเรียบร้อยครับ ลุ้นน้ำกันครับจะได้บ่ได้ครับ ตอนนี้แม่เขาหั่งเบิดแล้วครับ ตอนนี้อุดแล้วนะครับนี่เห็นบ่ครับ เราต้องรอนะครับ เดี๋ยวเบื้องข้างๆน้ำนะครับเพื่อแม่เขา ออกอีกคู่หนึ่งครับ รอประมาณ สามนาทีสี่นาทีนะครับ เห็นแม่ออกมานะครับ วิธีนี้ก็ปลอดภัยดีนะครับต่อไม้อุดเอาครับ โอ้ตื่นเต้น จับเวลาเลยนะครับสามนาทีครับ อู้เสียงแม่บินเต็มเลยครับนะ เราจะเขาเงียบเลยนะครับ โอ้ตื่นเต้นครับ เสียงเริ่มเงียบแล้วนะครับนี่ เดี๋ยวจะเจาะลองเบิ้งนะครับ อันตรายนะครับอย่าลอกเลียนแบบนะครับเด้อ ฮังต่อครับ เดี๋ยวจะเจาะเบิ้งเลยนะครับ โอ้ นี่ครับกำลังเซ่ออยู่นะครับนี่แม่เขาเตรียมอยู่ครับกำลังเมาอยู่ครับ เดี๋ยวจะก้าวเฝ้าแกะเลยนะครับ ทำเวลาครับ นี่ครับได้มาแล้วครับ แม่เขาเต็มเลยนะครับนี่ข้างล่างครับบ่ตายนะครับใส่วิธีนี้ครับ แต่คนอันตรายครับ โอ้ตกตก ออกไปข้างนอกกันต่อครับอันตรายครับ จะลอกลำแบบนะครับเด้อ ครับได้มาเลยครับมังต่อครับนี่ แม่เขายังอยู่อยู่นะครับ ตัวอันเต็มดีครับ ได้มาสามแผ่นครับน้อยๆครับ เราจะแกะเบิ้งโอ้แตกซ้ำ เราแกะเบิ้งตัวนี้นะครับนี่ อู้ แกะได้บ่เนาะ ใส่เลื่อยนะครับ แม่เขายังวิ่นอยู่นะครับช่วงนี้ครับนี่ ยังเมาอยู่ครับ เดี๋ยวแกะแป๊บนึงนะครับ ครับพังต่อครับได้อยู่สามแผ่นนะครับ แผ่นนี้งามๆเลยครับนี่แผ่นน้อยๆนี่ เต็มดีนะครับนี่ โอ้มันหมานครับเมื่อนี่ มืดแน่เด้อครับ เดี๋ยวจะส่องใส่หนาเจ้าของนะครับเนี่ย เห็นบ่ครับ ครับคลิปนี้กับพาทุกคนหมูทั้งตอนะครับ ทั้งนี้ทั้งน้อยครับเขาเจอไว้ ประมาณสองเดือนสามเดือนนะครับนี่ ช่วงนั้นท่อลูกตะกร้อครับ มื้อนี้เขาก็เลยมาอุดนะครับท่อลูกบอลครับ ครับคลิปนี้ขอบคุณหลายๆครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ